เราจะมาทำอะไรกันวันนี้
จะมาผ่าตัดต้อกระจกค่ะ
ต้อกระจกใส่เลนส์ที่นี่สวยงาม
นะคะแล้วก็ช่วงที่ทำผ่าตัดจริงๆเนี่ยคุณแม่รู้ตัวตลอดเวลาที่มีอะไรพูดได้หายใจไม่ออกอึดอัดหนาวไปร้อนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มีตอนที่ต้องเจ็บตัวไหมคะ
มีตอนฉีดยาชาอาจจะเจ็บนิดนึงแค่นั้นเองอะค่ะแต่ว่าตอนทำผ่าตัดจริงๆไม่เจ็บ
กำลังจะเข้าห้องผ่าตัดนะคะอ่าไปเลยค่ะ
ออกมาแล้วเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
แต่สรุปไม่เจ็บ โอเค
วันที่สองที่มาผ่าอีกข้างหนึ่งคราวนี้เป็นข้างซ้ายแล้ว บอกให้เพิ่มเติมนะคะก็คือ เลนส์ก็ยังคงมีทั้งหมดสามแบบให้เลือกเลย ก็คือระดับระยะเดียว ก็จะมองเห็นแต่ไกลอย่างเดียวอย่างเงี้ยอ่านหนังสือดูทีวีก็ยังต้องพึ่งพาแว่นอยู่นะคะ หลายระยะเนี่ยมันก็จะมีแบบ สามระยะนะคะ ของแม่เป็นทั้งใกล้กลางไกล เห็นหมดเลยอ่านหนังสือเล่นคอมพิวเตอร์ดูทีวี หรือว่าจะขับรถนะคะ โอเค พร้อมไหมสำหรับข้างซ้าย
วันนี้เป็นวันที่จะแกะข้างที่สองแล้ว ข้างขวาที่ทำไปก่อนแล้วเป็นไงแม่ ตอนนี้
โอเคค่ะ
ชัดขึ้น
จะบอกว่าอีกเรื่องนึงก็คือว่าพยายามหาเสื้อกระดุมหน้านะคะ เวลาที่จะมาทำไม่ว่าจะ relax smile นะคะ หรือว่าจะมาทำผ่าตัดตาอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอแนะนำนะคะ คือกระดุมหน้าค่ะ ดีที่สุดค่ะ
โอเคเนาะไม่จ้านะแม่เนาะ
ได้เลยค่ะ
สบายสบาย
ได้เลยค่ะมีโลกใหม่แล้วค่ะ
เออเอ้ยทำธุรกรรมผ่านตรงนี้ดีกว่า เพราะเราสามารถจ่ายเงินอะผ่านตู้ kiosk ตรงนี้ได้เลย สามารถจะเลือกจ่ายเงินจากตรงนี้ได้เลย แต่ว่าเงินสดไม่ได้นะคะ ถ้าใช้เครื่องเนี่ยก็ต้องเป็นสแกนจ่ายค่ะ หรือว่าบัตรค่ะ สดใสกลับบ้านแล้ว
มานะคะ โลกของเราจะสดใสขึ้น
นี่